มาเบิ่งจีซอน หวานใจ ลาวไปเอามาแล้วพี่น้อง แมงจีซอน แมงตับเต่า และแมงจิ้งหรีดพี่น้อง เยอะแยะเลย วันนี้ 14 กิโลพี่น้อง แมงไต้ ดีอ่อนพี่น้อง บ่แม่นแมงออด บ่ได้เอาเครื่องไปออดเนาะ เอาหลอดไฟไต้พี่น้อง บินมาลงกะละมัง พาพี่พาน้องไปเบิ่ง ไปพี่น้อง ไปดูด้วยกันเลยผู้ข้า ไปดูพร้อมๆ กันเลย ไป แมงพี่น้อง แมงจีซอนพี่น้อง แมงจีซอน นี่แมงรวม แมงไต้หลอดไฟพี่น้อง แมงไต้ บ่แม่นแมงออดพี่น้อง สะออนบ่ เอ้ย ได้ดัวเดียว ดัวเดียวอยู่ แมง มีแมงตับเต่า แมงซอน
ตั๊กแตน แมงรวม
จิ้งหรีด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนแฮง สะออนให้ กุดจี่ก็มีเด้พี่น้อง ลงฮอดกุดจี่ <laughs> แต่สะออนคัก ไข่ หวานใจเรา คนขยัน ทำมาหากิน กระสอบใส่มันพี่น้อง กระสอบใส่แมงซอน
แมงมัน แมงมันตั๊กแตน
เฮ้ย
จิ้งหรีดดำ แซ่บมัน มีแต่ตัวไข่ๆกำลังไข่
โอ้เป็นแต่อยากแท้เนาะ
ใครสนใจสั่งมาเด้อ
แมง จิ้หรีด แมงจีซอน สนใจทักมา
เราไปตลาด
วันนี้หวานใจจะเข้าตลาด กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องเข้าตลาดพี่น้อง
ต้องหอดเขียดหม้อ
ลงฮอดเขียดพี่น้อง
เขียดหม้อ แมงมันจิ้งหรีดดำ จิ้งหรีดดำแมงตับเต่า คนไทยเขาเอิ้นแมงเมี่ยง ลาวเขาเอิ้นแมงตับเต่านี่จิ้งหรีด จิ้งหรีดดำ จีซ้อนมีแต่ตัวไข่ๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แซ่บเป็นตาหน่าย ขัวแล้วก็ห่อเมี่ยง แม่ เขียดอีโมว่าสิไปกินแมงแมงกัดตายเลย แมงยำตายเลย
นี่แหละเขาว่าตายแบบย่างเขียด
ต้องจุดจี จุดจี
ตายแบบย่างเขียดเลย จุดจีลีจุดจีอุ่มมุม จีลีจุดจีอุ่มลุม ไปแล้วพี่น้องกุดจี <laughs> กุดจีกุดจีหมุม กุดจีหมุมไม่สุดยอด จุดจีหมุมจุดจีขี้ควายพี่น้อง โอ้ยว่า ผู้จังแน่เพิ่น กินเมี่ยงดิบพุ่นแล้วพี่น้อง เมี่ยง ปลาร้าบองพุ่นแล้วนี่ โอ้ยทายกะ บ่เปลี่ยนพี่น้อง
นั่นแม่งจะเศร้าป่าตรงนี้
ขาดเบิดละพี่น้อง นี่ล่ะคันบ่ใส่อัน ถุงปุ๋ยพี่น้องโอ้ย แมงตักเต่า ออกลูกข้างหลัง
ยางก็จะไปใส่หมดไปหักไว้ก็ได้
โอ้ยบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง นี่ก็กระสอบหนึ่ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่อน นี่10 กว่าโลพี่น้อง15 โลได้บ่อัน12 โล
ดีไปเลย
14โอ้ อยากถือแต่บ่ถือจังบัง14 กิโล14 โลพี่น้อง จอกคน ถุงขาดแล้วพี่น้อง
มันกัดข้าวเดียวกับขาด
แป๊บเดียว เล็บก็คมๆเนาะ อ้าวแมงอะไรอ่ะ แมงดาหรือเปล่า ฮะ แมงปีกแข็งแต่ อันนี้ก็คั่วแล้วทานได้พี่น้อง คั่วแล้วก็ทานได้ ใส่กระสอบไปเลย อ้อมป้อง เตรียมส่ง FC เลยพี่น้อง กระสอบหนึ่งจะไปส่ง FC อีกกระสอบหนึ่งกะจิ เข้าตลาด ตลาดเช้าวันนี้ตลาดเช้ามีตลาด นี่ส่ง FC มันสั่งไว้ คนละโล2 โล กำลัง นั่นอีกแล้วพี่น้อง กำลังกัดถุงอีกแล้ว แมงซ้อนนะ กำลังแต่งของอีลูกอีหลี <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียบไฟเลย เสียบน้ำร้อนก่อนพี่น้องอากาศมันเย็น อันนี้ก็ไปให้ใกล้ๆกันนี่ เอฟซีลาว แฟนคลับเพิ่นสั่ง โอ้ <laughs> จิ๋วแต่แจ๋ว
โอ้ นี่ยังว่าได้ถึงกิโลเด้ ได้บักหลาย
บ่ถึงกิโลอยู่พี่น้อง เติมเข้าไป
กิโลหนึ่ง
ถือไว้ 1 กิโลพี่น้อง
เลข 2 นั่นกิโลหนึ่ง
เบิ่งเป็น ผู้ขาเบิ่งบ่ค่อยเป็น ถ้าว่าอยู่เลข 2 มันจะได้ 1 กิโล อันนั้นไปส่งเอฟซีพี่น้อง ไวๆ ไปล่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว แจ้งพอดี แจ้งพอดี ไปส่งเอฟซี ไปแล้วพี่น้อง ออดหลอดศรีสะเกษอาลาดแล้ว ไปแล้ว